คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องอีกเทื่อนึงนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับต่อจากคลิปที่แอดมินฝันตอนกลางคืนนะครับ ตื่นมื้อเช้ามา นี่ครับ ตื่นสวยจักหน่อย แต่ว่า ยังข้องใจ เกี่ยวกับความฝันคืนนี้เราก็ได้ออกมาถ่ายดึกๆนะครับคืนนี้ ตอนนี้ เราจะพาพี่น้องมาเบิ่ง นะครับแอดมินมาพักอยู่รีสอร์ทนี่เนาะครับเนาะ คืนนี้ต่อจากคลิปที่ผ่านมาเนาะครับคลิปก่อน อันนี้เป็นยามมื้อเช้านะครับที่แอดมินบอกว่าจะถ่ายยามมื้อเช้าให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับว่า ตัวเลข จะยังอยู่บ่หรือว่า จะเห็นอีกบ่เนาะครับเนาะจังเมื่อคืนนี้เห็น เจ็ดสามนะครับที่ลงคลิปให้เบิ่งไปแล้วนะครับ นี่ครับ ผู้ใดมาเห็นก็ว่าแม่นตอไม้ล่ะครับนี่ ถ้าบ่สังเกตดีๆนะครับก็นึกว่าต้นไม้ต้นนี้ นี่ครับต้นเป็นกิ่งขึ้นไปนี่ครับ คิดว่าต้นไม้ต้นนี้ อยู่คนละต้น บ่ได้เกี่ยวกับตอนะครับแต่เบิ่งคักๆแล้วนะครับเป็นต้นไม้ต้นเดียวกันกับตอนะครับ ตอตายไปแล้วนะครับแต่ต้นไม้ นี่เพิ่นแตกขึ้นมาใหม่นะครับ นี่สังเกตจากโคนรากนะครับ รากต้นไม้นี่ครับเพิ่นติดกันอยู่แล้วครับเด้อติดกันเลยล่ะครับบ่แม่นบ่แม่นเอาตอมาฝังใส่กันเลยครับเป็นต้นเดียวกันเลยนี่ครับ เพิ่นยังเหลืออยู่ครึ่งหนึ่งนะครับแต่ฝั่งทางนี้นะครับ เอ่อฝั่งทางนี้ นี่ครับ ตายแล้วนะครับเมื่อคืนนี้แอดมินบ่ได้ย่างออกมาทางนี้นะครับเพราะว่ามันมืด อ่ามื้อนี้เฮามาให้เบิ่งตอนกลางเว็นเดี๋ยวเฮาจะไปเบิ่งตัวเลขกันใหม่อีกเทื่อนึงนะครับว่า ยังอยู่บ่ อ่ะ นี่ครับ นี่ครับฝั่งนี้ตายเบิดแล้วครับ เป็นตอนะครับ นี่ครับเป็นตอ อ่าเมื่อคืนฝันนะครับ ผู้หญิงนะครับผู้เฒ่าชุดขาวเพิ่นไปบอก เดี๋ยวแอดมินจะพาไปเบิ่ง ตัวเลขที่แอดมินเห็นอยู่เมื่อคืนนี้อยู่จุดใดเนาะบัดนี้เนาะ ว่าเมื่อคืนถ่ายมันมืดเนาะครับแต่เห็นตัวเลขเป็นเจ็ด เจ็ดสามนะครับ บ่แน่ใจนะครับว่า ก็น่าจะบ่เป็นตัวเลขแล้วนะครับเพราะว่าตอนเช้า แอดมินจำได้ว่าเห็นอยู่ตรงนี้นะครับบริเวณนี้นะครับ นี่ครับ ที่แอดมินเห็นเลขเจ็ดเนาะ ตอนนี้มันเบิ่งบ่เป็นเลขแล้วครับ ที่แอดมินเห็นเลขเจ็ดกับเลขสามนะอยู่บริเวณนี้เนาะครับ แต่ตอนนี้บ่เห็นแล้วนะครับบ่เห็น อ่ะ เห็นว่าเพิ่นจะให้โชคแต่เมื่อคืนก็เห็นแล้วเนาะครับเนาะในคลิปก่อนเนาะแอดมินถ่ายให้เบิ่งแล้ว หลายๆท่านก็อยากจะเบิ่งตอนกลางเว็นว่าเป็นจังไดเนาะครับแอดมินก็มาเฮ็ดคลิปนี้ให้เบิ่งอีก คลิปหนึ่งนะครับ นะครับเดี๋ยวเบิ่ง เบิ่งไกลๆนะครับเป็นรูปร่างจังซี่เนาะครับ นี่นะครับ แต่ตัวเลขนี่ บ่เห็นแล้วเนาะครับ ตื่นเช้ามาบ่เห็นแล้วเพราะว่า เมื่อคืนนี้ถ่ายจะเห็นนะครับ พอเช้ามานี่บ่เห็น แต่แอดมินก็ยังข้องใจอยู่ว่า คือได้ฝันแบบนั้นแล้วก็ได้ออกมาเบิ่งมาถ่ายทำคลิปเลยนะครับ กลางดึกประมาณตีสี่ ตีสี่กว่าๆนะครับเกือบตีห้าก่อนที่แจ้งแล้วนะครับ ถ่ายคลิปแล้วแอดมินก็เข้าไปนอนต่อนะครับ นี่ครับเป็นตอไม้นะครับ แต่บ่แม่นตอไม้นะครับเป็นต้นไม้อีกครึ่งหนึ่งยังบ่ยังบ่ตายนะครับอีกอีกครึ่งหนึ่งนี่เป็นตอไม้ไปแล้วนะครับ เพิ่นบ่ได้แต่งเลยครับเด้อเป็นต้นไม้เลยนะครับแต่ยังเหลืออยู่ครึ่งหนึ่งนี่ นี่ครับสังเกตเบิ่งนะครับ ในส่วนตัวเลขก็คือจะบ่บ่ได้อีกเนาะครับเนาะก็น่าจะเป็นตัวนั้นตามที่แอดมินเห็นตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ นี่ครับ แดดออกแล้วพี่น้องเตรียมตัวจะเดินทางต่ออีกเนาะ ไปถ่ายทำคลิป ต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ บ่มีตัวเลขเนาะครับเนาะให้พี่น้องเบิ่งต่อใหม่ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับว่าตอนกลางเว็น เป็นจั่งใดนะครับ เพราะว่าคลิปก่อนถ่ายกลางคืน นี่เด้อครับเด้อพี่น้อง ถ้าผู้ใด ได้มาพักแถวนี้เพื่อฝันดีคือแอดมินนะครับเมื่อคืนนี่ฝัน ฝันดีอีหลีครับฝันปึ๊บหูเมียขึ้น มันบ่แม่นลักษณะฝันครับมันคล้ายๆกับหลับๆตื่นๆนะครับอาจจะเป็นเพราะนอนต่างที่หรือว่าจั่งใดก็บ่ฮู้เนาะ แต่ปกติแอดมินไปนอนหลายๆสถานที่ก็บ่เคยฝันนะครับ แต่มานอนอยู่นี่มัน ตอไม้ตอนี้อยู่หน้าหน้าห้องที่แอดมินนอนพอดีนะครับนี่ครับนอนห้องนี้นะครับเนาะคืนนี้ ห้องเบอร์ห้านะครับ นี่ครับแอดมินนอนอยู่นี่เนาะครับคืนนี้ ก็ตอนนี้เช้ามาก็มา มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงนี่ครับตอไม้อยู่ด้านนี้เลยนี่ครับนี่ นี่ครับ เพิ่นก็ปลูกหลายอย่างเนาะ ต้นไม้ประดับแต่ว่า แอดมินเข้ามาตอนแรกตอนเข้ามาพักก็คิดว่าเป็นตอไม้ธรรมดา แต่บัดฝันเมื่อคืนออกมาเบิ่งมันบ่แม่นเนาะมันเป็นต้นเป็นต้นไม้ที่ตายไปครึ่งหนึ่ง แล้วก็น่าจะเป็นต้นไม้ใหญ่แต่เก่านะครับ เพิ่นอาจจะเอามาปลูกหรือว่าจั่งใดบ่ฮู้แต่ว่าอีกครึ่งหนึ่งบ่ตาย อ่ะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ บ่มีตัวเลขเนาะครับเนาะแต่ว่าอยากให้พี่น้องได้เบิ่งต่อว่า ตอนเช้าต้นไม้ ตอนที่เบิ่งในคลิปก่อนกลางคืนเป็นจั่งใดนะครับ อ่ะก็เตรียมตัว เพื่อที่จะไป ถ่ายทำ อ่าหม่องอื่นต่อไปอีกเนาะครับเนาะ ฝันเห็น แอดมินเพิ่งเพิ่งมานอนครั้งแรกเนาะครับ เพิ่นบอกว่าให้มาเบิ่งลุกขึ้นมาผู้เดียวเลย ประมาณตีสองตีสองสี่สิบห้าสิบประมาณนี้นะครับเวลา ต้นไม้น่าจะเป็นต้นนี้ บ่ได้บอก อ่าทีมงานมานอนนำกันกับบ่ได้เอิ้นเพิ่นเด้นี่แอดมิน ฝันก็ลุกขึ้นมาเลยนะครับเพิ่นเพราะว่าเพิ่นไปบอกว่าให้ออกมาเบิ่ง เฮาสิเบิ่งจั่งใดล่ะบาดนี้ สิเบิ่งหม้องใดล่ะบาดนี้ ตัวเลข นี่ครับเห็นบ่ หากหากลงมานี่ เพิ่นบ่ตายครับต้นนี้เพิ่นบ่ตายเพราะเพิ่นบอกว่าให้มาเบิ่งต้นไม้ แอดมินออกมาก็ว่าแม่นตอไม้เพิ่นเอามาประดับบ่แม่นนะครับ นี่เป็นอันเดียวกันนะครับเป็นอันเดียวกัน อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยววางสั่นจังซี่เด้ออาจจะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ พี่น้องเห็นคือแอดมินบ่ เลขเจ็ดบ่ครับพี่น้อง เลขเจ็ดบ่นี่ เจ็ด เลขเจ็ดนี่เป็นเลขเจ็ดชัดเลยเนาะนี่นี่นี่เด้อเจ็ด เนาะ เพิ่นอาจจะให้โชคแอดมินก็ได้เนาะถ้า เข้ามาเบิ่งในคลิปนี้แล้วนะครับก็ บ่เชื่อก็อย่าลบหลู่เด้อเพราะว่าแอดมินตื่นขึ้นมา มาถ่ายกลางดึกเลยนะครับแล้วก็ทีมงานก็บ่ได้มาถ่ายนำจักคนเลยทีมงานเพิ่นหลับเบิดแล้ว มาพักอยู่นำกันนะครับ เจ็ดเนาะที่แอดมินเห็นเนาะ ตัวนี้ สาม เจ็ดสามบ่ครับเอาเบิ่งคักๆ เห็นคือแอดมินบ่ครับเจ็ดสาม หรือเจ็ดเก้า นะครับ ถ้าสิเบิ่งว่าเก้าก็ได้นะครับตัวนี้เนาะ แต่ว่าแอดมินเห็นว่าเป็นสามนะมันสิยักๆมาจั่งซี้ครับ แต่ว่าตัวเจ็ดนี่ชัดเจนเลยครับนี่ เจ็ด นี่เด้อครับ เจ็ด สามพี่น้องเบิ่งดีๆเด้อ ไม่ว่าสิเห็นแตกต่างจากแอดมินก็ เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะครับเนาะ แอดมินก็พยายามถ่ายให้เห็น นี่ล่ะเพิ่นบอกว่าจะให้โชคให้ออกมาเบิ่ง